สวัสดีครับ วันนี้เรามีเหรียญเรือสุวรรณหงส์1 บาท พ.ศ. 2520 เป็น เหรียญนี้จะเป็นพู่ยาวนะครับ เหรียญเรือสุวรรณหงส์จะมี2บล็อกนะครับ มีบล็อกพู่สั้นกับพู่ยาวนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูตรงคอ หงส์นะครับ จะมีลวดลาย ถ้าเป็นพู่ยาวนี้จะมีลวดลายที่ลึก แต่ถ้าเป็น พู่สั้นจะมีลวดลายที่ไม่ลึกนะครับ ลองเพื่อนๆลอง search ใน Google ดูนะครับ จะมีลักษณะ บอกละเอียดกว่าผมนะครับ คลิปนี้จะมาขอรับซื้อ ตามรายละเอียดตามที่ผมจะบอกดังนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ เพื่อนๆโฟกัส ตรงยอยักษ์เลยนะครับ จะเห็น เป็น ขีดโค้งๆครับ เหรียญนี้เขาจะเรียกว่า บล็อกยักษ์ยิ้มนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มี บล็อกยักษ์ยิ้มอยู่ในเหรียญ พู่สั้นนะครับ ผมรับซื้อนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะว่า บล็อกยักษ์ยิ้มอยู่ในเหรียญ พู่สั้นเนี่ยผมยังไม่มีนะครับ มีแต่อยู่ในเหรียญพู่ยาวครับ พอดีเหรียญนี้ก็ได้มาจากรุ่นน้องครับ เขา เสนอมาให้ผมก็เลยช่วยๆซื้อไปครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีบล็อกยักษ์ยิ้มอยู่ในเหรียญพู่สั้นก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับผมรับซื้อครับ ครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม